ทำให้เหมือนกับล้อเลียน
มีใครเอารองเท้ากวาไปใส่
อืม เดาออกปะ
อ๋อครับ
คนต่อไปออกมาเลยอ่ะพัด
สวัสดีจ้าเด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังครูให้ห้านาที เดี๋ยวเจอกันที่ห้องแดนซ์นะคะ เอาไหนคนแรกออกมาออกมาร้องแล้วตีความให้ครูฟังหน่อยสิ ไม่เอาคือไม่ให้ดูกระจก การดูกระจกนี่เป็นอันตรายต่อ acting มากๆ
เอาให้เหมือน
วันนี้ครูก็จะไม่พูดอะไรมาก แต่ว่าครูอยากจะให้ ทุกคนในฮอลล์นี้เป็นสักขีพยานว่าต่อไปเราจะไม่ขี้เกียจกันอีก นะคะ
ตอนนี้เหมือนว่า
คนดูเป็นสักขีพยาน นะจ๊ะ
อ่า เด็กๆเรามาเต้นกันเถอะ ไม่เป็นไรครูไม่เจ็บค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนจะเรียนเดี๋ยวครูขอสวยก่อน อ่ะ อ่ะข้อนี้อย่าลืมนะคะ
อ่าเด็กๆเสร็จกันหรือยัง มาห้องไว้เดี๋ยวไปห้องไว้กันนะเดี๋ยวกันที่ห้องไว้ ก็ไม่ต้องรีบนะเด็กๆเอามาวอร์มเสียงกันหน่อยโจ วอร์มเสียงสิอ้อโอ้ เอาลองสิ แรงแรง แรงแรงๆอีก ครูว่านะถ้าเวลาร้องเพลงนะต้องดูรูปปากดูรูปปาก ดูรูปปากครูถ้าจะแบบว่าเวอร์เวอร์ไว้ก่อนเลยคือรูปปากโอเคไหมโอเค ส่วนเพลงนี้เนี่ย อารมณ์มันต้องแบบ มันต้องแบบวู้วู้วู้อย่างเงี้ยคือแบบว่า แบบมันจะแบบอย่างนี้ไม่ยากหรอกคือมันจะมาถึงนะคะคือเสียงต้องออกมาคือแบบ คือผ้าต้องผ้าต้องเซ็กซี่อ่ะคือผ้าต้องเซ็กซี่แล้วแบบว่า อารมณ์ต้องได้แล้วก็รูปปากต้องได้อย่างนี้ไม่ยากหรอกคือทุกอย่างมันต้องชัดคำพูดต้องชัดมากเลยเอ่อครูการว่านะครับ วันนี้ทุกคนก็
อย่าพูดชื่อ
ทำบนคอนเสิร์ตแล้วไงจะเป็นอีก character นึงจะเป็นอีก character นึง ครูการว่านะครับคือจริง ๆ แล้วเด็กๆทุกคนทำดีแต่ แต่ครูอยากให้ได้กลับเข้ากลับเข้าไปนึกอีกทีว่าเราต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้ว่าคุณครูทุกท่านเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น voice acting dance ทุกคนเนี่ยมีความเห็นลงมติกันแล้วว่าพวกเราเนี่ย ยังมีสมาธิไม่พอ ยังไงเริ่มกันใหม่นะครับวันจันทร์เดี๋ยวครูจะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
อืมอ่ะ โอเค
คือการมาโดนไหม
อ๋อกุ๊กไก่อะไปตามเออไปตามกุ๊กไก่มานะ นะ นะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาเคลียร์กันอืม เอ่อเป็นไงบอยสบายดีไหม หืมกุ๊กไก่สบายดีไหม อ่าทุกทุกคน วันนี้ครูมีเรื่องจะมาต้องบอกหน่อย วันเสาร์ พวกเรา ต้องปรับปรุงกันมากกว่านี้อีกนะ นะครับ นะครับ มา มาเรามารวมพลังกัน นะครับ มา ตอกเสาเข็ม โอ้ย นับหนึ่ง
เอาไหมคะ
นับหนึ่งสองสามนะครับ เราสู้นะครับ หนึ่งสองสามสู้ ทุกทุกคนครับ ทุกทุกคนครับ วันนี้ครูปลื้มใจมาก ทุกๆคนทำให้ ทุกคนในฮอลล์ มีความสุขมากๆขอโทษนะครับผู้ชมทางบ้านครับอยากจะบอกว่าวันนี้ สุดติงจริงๆ
ของก็ดีจริงๆ ล้างจานล้างจาน
ทำไปเรื่อยๆ
ของเขาดีจริงๆ
ย้วยดีย้วยดี ไหลเยอะไหลเยอะ ไหลเยอะนิ่งไหลเยอะ
อะไรครับ อะไรครับ อะไรกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะอะไรวะ
พี่โจฉันกินไม่กินไม่หมดแล้วอ่ะ
พี่กินต่อก็ได้
เป็นเสียงนุ่มด้วยเป็นเสียงนุ่ม
ของตกของตกพื้นของตกอุ้ยทำข้าวตก
ตะวันลับ ลับตา ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตจึงเปลี่ยนไป ยังไง ตัดแล้วก็ชั่วไม่ได้ละ โอ้ โอ้เราว่าจะเห็นว่าจะได้ไม่ใช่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 ว่ะ
ถ้าใครมีอะไรเพิ่มออกมาได้อีกนะ
โอ้โหว่าผม ผมเกลียดตัวเองเลยจริงๆว่า ผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วผมอะ ทำไมผมต้องออกมาด้วย ปากมันแดงไว้ใจดีกา แต่มันหวานไว้ใจดีกา ใจอร่อยก็ไว้ใจดีกา กินสั้นๆก็ไว้ใจดีกา จากฝัน ก็กลายเป็นมากับฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอแทนนอน ฟ้า กลายเป็นมากกว่านั้น